ขอเก็บเงินซื้อบ้านได้ย้ายออกแน่นอน หนิง ปณิตาเสียงสั่นตอบกลับจินเรื่องหย่าแล้ว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้จินจรินทร์อดีตสามีของหนิง ปณิตาได้ออกมาพูดถึงประเด็นสถานะความสัมพันธ์สามีภรรยาในรายการช่อง YouTube ภายหลังหนิงก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook ถึงเรื่องที่จินให้สัมภาษณ์ไป ล่าสุดหนิงได้ไปออกรายการแฉ ยอมรับว่าจริงๆแล้วหย่ากันหลายเดือนแล้วแต่ยังไม่ขาดเพราะยังอยู่บ้านเดียวกันแต่นานแค่ไหนแล้วหนิงบอกจำไม่ได้เรื่องราวทั้งหมดจริงๆมีก่อนข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วนานมากๆแล้วเป็นครั้งแรกที่ไม่โทรหาใครเลยจนรู้กันทั้งประเทศคำว่าอายไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทั้งชีวิตนี้การเป็นภรรยาและแม่ของลูกคนที่ได้ใช้นามสกุลนี้ไม่เคยทำอะไรผิดอาจจะมีทำไม่ถูกใจเราจะปรับปรุงตัวเสมอเพราะอยากรักษาครอบครัวของเรา เรื่องบุคคลที่สามที่มีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่ในศาลหนิงอัปเดตว่าทุกวันนี้ยังไม่เคยได้รับการเคลียร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยทุกเรื่องแม้กับเรื่องจินกับคนสร้างเรื่องไม่มีการติดต่อจากบุคคลที่สามเรื่องของหนิงอยากพูดมากแต่บางเรื่องไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้หนิงยังอยากรักษาใจคนอีกหลายๆคนโดยเฉพาะลูกวันนี้ลูกเป็นคนพูดกับหนิงเองว่าแม่พูดทุกอย่างให้หมดไปเลยแล้วจบแม่จะได้ไม่เครียดแต่หนิงรู้สึกว่าหนิงยังไหวแต่ไม่รู้จะไหวกับสิ่งนี้ได้อีกนานแค่ไหนอยากให้จบหนิงไม่สัมภาษณ์อย่ายุ่งเรื่องนี้มันจบไปแล้วจะเอามาพูดอีกทำไมเมื่อถูกถามว่าที่ฝ่ายชายออกมาพูดเหมือนเป็นการมาง้อหรือไม่หนิงบอกว่าเขาไม่มาง้อหรอก unfollow ไปนานแล้วแต่ที่แท็ก ไอ จี จินไปในโพสต์ชี้แจงล่าสุดเพราะอยากให้เขาเห็นว่าเราเขียนอะไรไปบ้างมุมของหนิงถ้าวันนี้เกิดเรื่องขอเอ่ยชื่อคนแรกจะโทรหาคือพี่อ้อมสุนิสาแต่วันนี้ไม่โทรแล้วพี่อ้อมก็จะบอกให้กรรมทำงานของมันเองแต่วันนี้หนิงขอเถอะขอพูดบ้างซึ่งหนิงเขียนไปหมดแล้วตามข้อตกลงก็ใช่แค่นั้นเองกับบ้านที่ทุกวันนี้ยังอยู่บ้านฝ่ายชายอยู่หนิงบอกว่าถ้าวันหนึ่งเก็บเงินซื้อบ้านได้ก็จะย้ายออกโดยบ้านนี้เป็นบ้านของจินทุกอย่างเป็นของเขาเขาก็น่ารักให้อยู่มีข้อตกลงว่าต้องไม่เอาใครเข้ามาอยู่ในบ้านถามว่าวันนี้อยากบอกอะไรอีกนอกจากที่เขียนใน Facebook ไปแล้วหนิงตอบว่าเดี๋ยวอาจจะถูกขุดนั่นนี่ก็ปล่อยไปตามนั้นส่วนเรื่องที่จินออกมาพูดเรื่องสถานะเธอบอกว่าก็ดีที่เราไม่ต้องเป็นคนพูดคำนี้เองทั้งที่จริงๆคำนี้ถูกขอเอาไว้โดยจินว่าห้ามพูดนะให้รักษาใจลูกเยอะๆห้ามพูดเด็ดขาดไม่อยากให้คนที่บ้านรู้ให้รู้แค่ว่าเราทะเลาะกัน ถามว่าไม่อยากให้คนรู้ว่าหย่าขาดกันแล้วหรอ หนิงตอบว่าโดยคำพูดของจินแล้ว ชัดสุดแล้วที่เขียนใน เฟซบุ๊ก เธอบอกอีกว่าทำดีที่สุดแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อาจจะไม่ถูกใจใครก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง คนเราเวลาไม่เกิดเรื่องอะไรเองก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเราโดนอะไรมาบ้าง สิบเอ็ด ปีเต็มๆ ทนไหวไหม ทนได้แต่ไม่ขอทน หนิงมีศักดิ์ศรี หนิงทำงานตั้งแต่อายุ สิบห้า หนิงไม่เคยร้องขอใคร จนที่สุดไม่เคยร้องขอทำอย่างด้วยตัวเอง ทั้งชีวิตทุ่มเทให้ลูกมากๆ ทุกวันนี้ไม่เคยได้ลันลาไปแวบเดียว ทั้งหัวใจทั้งชีวิตของหนิง คือลูกหนิงเท่านั้น หนิงเผยอีกว่าที่เขาบอกเลิกแล้วถึงมีคนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ แต่มีคนอื่นก่อนเลิกและมีมานานแล้วด้วย